ถึงแล้วของเรา สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปางช้างไซโยก
สวัสดีค่ะ ไซโย
ซึ่งวันนี้ปางช้างไซโยกของเราเนี่ยไม่ธรรมดาที่เรามีกิจกรรมที่แน่นแล้วก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคน แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปแปลงร่างกันก่อน
ใช่ ไปร่างกันก่อนนะคะ5 4 3 2 1 เย
3 2 1 เย้
ตอนนี้เราก็ไปแปลงร่างกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่พี
ตอน เดี๋ยวเรามาเช็คออฟฟิศกันดีกว่าว่าเรามีอะไรบ้างเสื้อมอห้อมปางช้างไซโยกกางเกงปางช้างไซโยกทิชชู่
ใช่
แต่เราไม่ได้มีแค่เสื้อมอห้อมเท่านั้นพี่หมิง
ใช่ค่ะ
ภายในปางช้างไซโยกของเราเนี่ยมีกิจกรรมอีกตั้งเยอะแยะแล้วก็มากมายพี่หมิงแต่เราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมแรกของเราเนี่ยคืออะไร
นั่นสิมันคืออะไรนะ ไปดูกันเลย
ไปเล ย และกิจกรรมแรกของเราก็คือล้างมือให้สะอาดก่อน แต่เรายังไม่บอกว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรหลังจากนี้พี่หมิง เดี๋ยวเราติดตามกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็ล้างมือเสร็จแล้วพร้อมทำอาหารแล้วอุ้ย แอบ spoil นะคะทุกคน เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็กำลัง หั่นแตงโมเพื่อที่จะทำอาหารช้างกันนะทุกคน เรามาดูกันว่า
ระวังนิ้วด้วยนะจ๊ะ
นี่คือแตงโมที่เราหั่นได้
หั่นอีกครึ่งค่ะ
แต่เราต้องหั่น4 ชิ้นนะทุกคน
เรียบร้อยค่ะ
ช้างของเราไม่กินอยู่นะทุกคน
อันนี้ลูกเดียวใช่ไหม
หั่นทั้ง2ลูกเลยไหม
ใช่ค่ะหั่นทั้งสองลูกเลยค่ะ ช้างของเราที่นี่กินเยอะค่ะ กิน 10%ของน้ำหนักตัวค่ะ
โห
ก็จะประมาณวันละ200 ถึง 300 กิโล ต่อหนึ่งตัวต่อหนึ่งวันค่ะ
ก็กินพอๆกับพวกเราเลยนะทุกคน
แม่ต้องภูมิใจในการหั่นแตงโมของลูก เรียบร้อยค่ะ
นี่แตงโมที่เราได้ เดี๋ยวเราเก็บไว้ให้ช้างกินดีกว่าทุกคน
หันไปทางนู้น
ตอนนี้เราได้แตงโมกันมาเรียบร้อยแล้วพี่หมิง
ใช่เอาไว้ให้น้องช้างนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าขั้นตอนถัดไปเราจะไปทำอะไรให้อาหารช้างกันต่อ
ใช่จะทำอะไร ได้
เดี๋ยวไปดูกันเลย
เลย
โอเคค่ะ โอเค step ต่อไปมาเลยด้านนี้เลยค่ะ
อันนี้วางแตงโมไว้ตรงนี้
หยับมาเลยหยับมาเลย
หยับมาเลย
โอเค กิจกรรมที่กำลังจะทำอยู่นะคะ เรียกว่าทำเขาเรียกว่าอะไรทำวิตามินบอให้ช้าง หรือเรียกว่าทำซูชิให้ช้างกินจ้ะ กล้วยวิตามินให้ช้าง มะขามเปียกแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ เหมือนคล้ายๆคนค่ะ ข้าวเพิ่มคาร์โบไฮเดรตไปในตัว ส่วนอันนี้รำอ่อนค่ะ กากใยไฟเบอร์
อันนี้คนสามารถกินได้ไหม
อ๋อชิมนิดหน่อยได้ค่ะ little bit <laughs> ขั้นตอนแรกปอกกล้วยเลยจ้ะ
ปอกกล้วย
เอาเนื้อออกข้างนอกเอาเปลือกใส่ในถังนะจ๊ะ ใช่ไหม
เหนือออกข้างนอกออก
เอาเนื้อใส่ในถังเอาเปลือกออกข้างนอกค่ะ
ระวัง
กล้วย
อย่าแย่งช้างกินนะจ๊ะ
อุ้ยดูน้องโบกมือให้อยู่ข้างหลังอ่ะ เย้น่ารัก
มาถ่ายตรงนี้ได้ไหมข้างใน
ที่จริงเปลือกกล้วยนี้ช้างกินได้ค่ะ แต่ที่พี่แนะนำให้ออกนี้เวลาเราทำข้าวปั้น เปลือกมันจะเป็นกากใยเยอะเกินไปมันจะไม่ติดกันให้เรา
มันจะเป็นไฟเบอร์
มะขามเอาเนื้อมะขามใส่ในถังข้าวเลยค่ะ
เนื้อมะขาม
เอาใยมะขามออกทิ้งข้างนอกนะคะ ตั้งอกตั้งใจทำกันมากเลยมาสเตอร์เชฟ
<laughs> เหลือเวลาอีก5 นาที
ใช่
ตอนนี้คุณทำอะไรไม่ได้
โอเคหลังจากนั้นฉีกกล้วยเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ
ฉีกกล้วย
ไม่ออกนะฉีกด้วย มันสามารถขยำได้ใช่ไหม
หลังจากนั้นขยำใส่กันเลยค่ะ 3 อย่างในถังข้าว
สักครู่นะ
ขยำใส่กัน
เรื่องมาก
เหมือนเราคลุกข้าวให้แมวกินเลยนะทุกคน
ถูกต้อง
เป็นขั้นตอนที่สนุกมาก
เราคลุก ใช่ คลุกแมวคลุกข้าวให้แมว
คลุกแมว
เราคลุกข้าวให้แมวกินบ่อยนะคะ
แต่วันนี้เรามาทำวิตามินโอมากาเสะให้ช้างกัน
ให้น้องช้างกินนะคะ ทำไมมันดูไม่ค่อยเข้ากันเลยวะ
โอ้โหพี่หมี
มันฟินมากเลยค่ะทุกคน
เหมือนเราทำสลามตอนเด็กๆอะทุกคน
ใช่ค่ะ
โอ้โห
โอเค หลังจากนั้นกำรำข้าวหนึ่งกำมือใส่ในถังข้าวของตัวเองเลยค่ะ
กำลำข้าวหนึ่งกำมือ
ใช่ค่ะโรยรำได้นะจ๊ะโรยรำ
รำแบบนี้ไหม
ได้
โรยโรยแบบนั้นโรยแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งกำมือ
นี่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 
เอา เหมือนอาจารย์นะ
อ๋อ
นั่นแหละ
ไม่ลงถังเลย ไม่รู้
เราจะเสีย ทรัพยากรไปว่างเปล่านะทุกคน
หนึ่งกำมือ
หนึ่งกำมือ อีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราใส่อีกนิดนึงนะ
โอ้ยแบบเดิมเลยแบบเดิม
โอเค หลังจากนั้นทำเป็นก้อนกลมๆนะคะ จะได้2 ถึง 3 ลูกต่อ1กระป๋องค่ะ
2 ถึง 3 ลูก
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราก็
ประกบซ้ายประกบขวาให้แน่นๆเลยนะคะ
ขั้นตอนนี้เหมือนกับการปั้นซูชินะทุกคน
ใช่ค่ะ เป็นลูกบอลเล็กๆให้น้องๆ
ใส่อีกได้จ้ะ ใช่ใช่นี่ ของเราก็เหมือนกันค่ะ ใส่อีกจ้ะ เหมือนลำมันน้อยเกินไปเหมือนไม่ค่อย
อ๋อ
ไม่ค่อยเต็ม
จ้ะ ใช่
ใช่ ควรใส่อีกปะ
ลำนี้จะเป็นกากใยไฟเบอร์ โอเคไปทอดได้ค่ะ
นี่ได้แล้วนะคะหนึ่งก้อน
โอเค
นะ
โอเค ได้หรือยังคะ
ตอนนี้เราก็เริ่มได้แล้วจ้ะ
กระทะร้อนแล้วนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
โอมากาเสะพร้อมเสิร์ฟ
อ่า โอเค
หลังจากที่เราทำอาหารช้างกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปให้อาหารช้างกัน
ใช่ น้องๆหิวแล้วค่ะ ดูดีเต็มเลย
เรามาดูว่าน้องๆเนี่ยจะกินอาหารช้างของเราหรือเปล่า
ใช่ ของเราจะกินได้หรือเปล่า
มาดูกันเดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟซูชิกันดีกว่า
ซูชิเวอร์ชั่นน้องช้างค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้ทุกคนเราก็อยู่กันที่ ลานช้างแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า อาหารของเราเนี่ยจะให้ช้างกินได้กี่ลูก แต่เราทำมา3ลูก เราไปดูกันว่าช้างจะได้กินได้กี่ตัวนะทุกคน
เออให้ตัวไหนตัวดี
มันมีอยู่2ตัว
อร่อยไหม น่ารักอะหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
นะครับแตงโมต่อเลยครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วโบเบแล้ว
แตงโม
แล้วก็ อิ่มไหมเนี่ย
น้อง น้องจะไม่เอาหมีไปด้วยใช่ไหม ครับนี่ครับ
หนูอยากลองให้ตัวนั้นบ้าง
อ่ะสลับไหม นี่ตัวนี้
น้องมีชื่อไหม
มีครับตัวนู้นชื่อดาวประกายแล้วทางนี้ชื่อหมู
น้องหมู
ดาวประกาย
หมู หมูเย็ก
นี้เราก็ให้อาหารช้างกันหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปของเรากันดีกว่าว่า หลังจากที่เราให้อาหารช้างไปแล้วเนี่ย เราจะไปทำอะไรกันต่อ ไปกันเลย ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับน้อง
ดาวประกา
ประกาย
ย นี่ค่ะน้องมายืนรอเราแล้ว
นี่น้องรอเราอยู่แล้ว เราไปดูกันดีกว่าว่า เราจะไปอาบน้ำอะไรให้น้องบ้าง
ใช่
โอเคครับได้ยืนเรียงแถวเลย เรียงแถวแล้วทานหน้ามาทางกล้องเลย ลงไปครับ ครับอีกนิดนึง โอเคครับที่กันเลยครับโอเคครับ โอเคครับ
นี่คือน้อง ดาวประกายของเรา
ชมพู
ขอบคุณค่ะ เอ้าไปไหนเนาะ
น้องอาบเองเลย น่ารักอ่ะตัวใหญ่
เดี๋ยวลงในน้ำนะครับเดี๋ยวเล่นน้ำกับช้างเดี๋ยวสาดน้ำใส่ช้าง
ทุกคนเมื่อกี้เรา หมิงไปทำอะไร เมื่อกี้ทุกคนเราไป การเล่นสงกรานต์กับน้องช้างมาทุกคนสนุกมาก
อ๋อป้อนแตงโม
เดี๋ยวเรามาป้อนอาหารช้างอีกรอบนะคน
ใส่ปากได้ ใส่ปากได้
ปังหมิงป้อนเลย
พี่ไม่ป้อนเหรอ
ป้อนใส่ปากเลยหมิง
สวัสดีครับจัดตัวยกขาด้วยยกมือด้วย
น้องไม่อาปาก
อาปากครับ ยกเต็มมือยังไม่ได้อาปาก
ยกแตงโมเขาอาปาก ทุกคนเราให้กำลังใจเพื่อนอยู่ตรงนี้นะ ถึงเรายกสูงๆให้น้องอาปาก ฉลาดจัง
Genius สองสาม โอเค ครับ
วันนี้จะถ่ายได้นะ กอดเลยครับกอดวัวเลยครับ หอมแก้มเร็วหอมแก้มเร็ว หอมแก้มเร็ว
เอาใหม่ได้ไหมอ๋อสองคน
ดูเนี่ย ดู เนี่ย
หนึ่งสองสาม
ทุกคนเมื่อกี้เราไปอาบน้ำช้างมาสนุกมาก เดี๋ยว
ช้างน่ารักมากทุกคน
และนี่เป็นเพียงไฮไลท์ในการมาทำกิจกรรมที่ปางช้างไทรโยคคน บอกเลยว่าแพ็กเกจของเราเนี่ยมีหลายแพ็กเกจมาก
คุ้มมากๆค่ะ
ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเดี๋ยวติดตามหลังคลิปได้เลย
ถูกต้อง
เมื่อกี้เราได้ทำอะไรบ้างพี่หมิง
เราก็ได้แบบว่า
เตรียมอาหารไหม
ใช่เราเตรียมอาหารให้น้อง
เตรียมอาหารให้น้อง แล้วก็ ทำวิตามินบอลให้น้อง
ใช่ไม่ได้บอกให้น้องก็คือน้องๆดูชอบมากข้าวช้างแย่งกินแบบจนหมดแล้วก็ยังกินอยู่
ใช่ แล้วก็ดาราของเราวันนี้เราแบบน้ำด้วยคือน้องดาวประกา
ดาวประกายซึ่งน่ารักมากทุกคน
ย น้องเป็นผู้หญิงทุกคน
ใช่
มาปางโชคเอ้ย มาปางช้างไซโยกครั้งนี้เนี่ย
คุ้มมากๆสนุกสุดๆ
คุ้มแน่นอนทุกคน นี่ขนาดแพ็กเกจ500 บาท เรายังได้ถึง 3กิจกรรม
คุ้มค่ามาก ใช่ทำอาหารอาบน้ำช้าง
อาบช้างแล้วก็ให้อาหารน้องกิน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
บอกเลยว่าสนุกมาก
คุ้มราคามากเกินคุ้มมาก
ๆ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมที่ปางช้างไซโยก
ปางช้างไซโยก
ก็จะเห็นได้ว่ากิจกรรมของเราเนี่ยมีมากมายมากทั้งให้อาหารช้าง
สนุกมากๆแล้วก็สนุกมากๆใช่
ให้ช้างกินอาหาร แล้วก็อาบน้ำกับช้า
ใช่อาบน้ำให้ช้างสนุกมาก
ง แล้วมันเปิดวันไหนบ้างล่ะพี่หมิง
ก็ เหมือนจะเปิดทุกวันเลยนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการเปิดแบบว่า8 โมงถึง 4 โมงเลยทุกวันเลยค่ะสามารถมาตามรอยพวกเราได้
ถึง 4 โมงเย็น และที่นี่เป็นปางช้างแบบเชิงอนุรักษ์ด้วยนะทุกคน
ใช่ค่ะไม่มีการทรมานสัตว์แน่นอน
ถ้าใครอยากตามพวกเราเนี่ย ก็สามารถมาตามรอยกันได้ที่ปางช้างไซโยก วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
อาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่ได้ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลของเราครับ
ก็อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณทางมหาลัยมหิดลเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติหน่วยงานเล็กๆสกลของเราได้เข้าร่วมในเรื่องของการจัดทำแผนการสอน นะครับจากเริ่มแรกที่ได้ไปอบรมที่ทางมหาลัยมหิดลนะครับ ก็รู้สึกประทับใจ แล้วก็ได้รับความรู้กลับมาใช้กับนักศึกษาของสกลและทีนี้ นะครับ หลังจากที่ได้อบรมมาแล้วเนี่ยทางมหาลัยนะครับ ก็ยังไม่ทอดทิ้ง ก็ยังมาติดตามนะครับในเรื่องของการจัดทำแผนการสอน และทางสกลก็เสนอว่าทางสกลเนี่ยมีการนำเสนอในเรื่องของอาชีพด้วย นะครับ ทางมหาลัยมหิดลก็เลยจัดนักศึกษา ของทางมหาลัยมหิดลและก็ทางนักศึกษาของสกล นัดกันมาประชุม แล้วก็ได้มีการวางแผน แล้วก็แบ่งกลุ่มเป็น 6-7 กลุ่มด้วยกัน แล้วก็กลุ่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มครับที่ผมภาคภูมิใจที่ได้มาร่วมนะครับทำการจัดทำแผนโปรโมทในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในเรื่องของพี่ใหญ่ของเราครับช้างป่าครับขอบคุณมากครับ